เดี๋ยวอย่าเพิ่ง ตั้มไม่หวาน
ร้านกันเองเนี่ย
ไปรอบแล้วผม เต็มแล้วใส่น้ำตาลลงเลย
70กำลังสวย700เหรอ
ได้ทีได้ทีได้ที โอ้ยสบายมากไอเคมันมาแล้ว ให้ประมาณ ดูนี่ดูนี่พี่จอย ดูนี่นี่ต้องขึ้นบนด้วย
วาสนาเนี่ยเฮียใช้มาผัดเองอ่ะ
นี่ดูดูดูนี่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 ต้องโรยว
าสนาเลย
ดูดูดู
มีร่อนด้วยร่อน
ดูนี่นี่นี่
เฮียใช้ผัดเองนะเว้ยกระทะวาสนา
งานนี้ถึงมือเฮียใช้ไหม
ต้องถึงมือเฮียใช้เลยเหรอเนี่ย
งานนี้ต้องถึงมือเฮียใช้
ถึงตูดหน่อยพี่แจ๊ดอยู่แล้วเนี่ย
ปกติเฮียชัยไม่เคยเดินมาเต้นเลย วาสนาเลยอ่ะ อย่าได้เฮียชัย
ใจเย็นใจเย็น
ใช้ใจเย็นใจเย็น
ไปไปไป
นี่
เอาแยกกันแล้ว เริ่มแยกแล้วแยกหม้อ
บอกเลยว่าจะพูดอะไร แรก เบาแล้วเต็มที่แล้ว แรงเต็มที่
ไหนป้าผมมานะ สามคน
อันนั้นน่ะให้
หม้อมานี่ไงหม้อหลังอ่ะหม้อข้างหลังอ่ะ
เอา หมดเลย
ได้สองหม้อเลยตรงนี้ ให้เขาฉลาดมาดิเส้นใหญ่หม้อเส้นเล็กหม้อนึง เส้นหมี่หม้อนึงเส้นใหญ่หม้อนึงอย่าคน
ดูเขามาใหม่ๆพลังแค่ไหน พลังมีแค่นี้
ผักหมดยังอ่ะดูผักดิ มีผักครับ นะครับ มีผักอะไรบ้าง เอาไปดูดิ ตรงนี้ใครจะกินถามได้ ใหญ่ผัดซีอิ๊ว
ต้องอย่างมานี่ก็ถามได้เลยไง คือถ้าเดินเข้ามาเนี่ยอะไร
เอาไม่ยอมเข้าเลยแล้ว
ส่วนพี่น้องที่รับอาหารนั้นไม่ต้องทานตรงหน้าเต็นท์นะครับพี่น้องจ๋าที่รับอาหารแล้วไม่ต้องทานตรงหน้าเต็นท์นะครับพี่น้องที่รับนะครับเปิดทางให้คนอื่นพี่น้องได้มารับนะครับไม่ต้องยืนทานตรงหน้าเต็นท์นะครับ พี่น้องที่รับอาหารแล้วนะครับขอความ
น้ำมืดว่ะ
น้องคนอื่นไม่รู้